เอาสิโศกสิมานบ่ล่ะพี่น้องเอาคือกอบแกก โอ้หอยตาย จุดแรกอะ เอา ใส่ละพี่น้องเอาว่าแต่บ่แม่นจุดแรกอะหน้าแม่เตยใส่ถุงมือกันพี่น้องเหนียวแฮง มีสาหน้าแม่เตยเอาตัวนี้ก็แม่น เอานี่ก็แม่นพี่น้อง เอาอู้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆใส่ใหญ่เลยบัดนี้อู้ ว่าแต่เพิ่นสิบ่มีพี่น้องนั่นนี่อ้าวมีคือเก่าพุ่นน่ะ แต่ว่าก็หน่วยบ่ใหญ่ แต่เพิ่นเป็นบักหอยไงยังได้ก็อ้วนคือเก่า อืม เป็นก้อนอยู่พี่น้อง ลักเขตลักแดน อยู่ฝั่งทางนี้ ตำแห้งพี่น้องลงไปทางนั้น วู้ทะเลหมอกพี่น้องทะเลหมอก งามแห้งงามแห้ง ประเทศลาว อยู่ต่ำอีหลีพี่น้องอยู่ต่ำอีหลี ค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอน ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ เมื่อนี้ก็วันที่สิบมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้อง สิออกหกสิบเจ็ดอยู่เลยอยู่พี่น้อง <laughs> พศเปลี่ยนไงก็ยังสิเอาแต่พศเก่าอยู่เนาะ เมื่อวานนี่ก็เว้าผิดพลาดไปอีกพี่น้องเป็นหกสิบเจ็ดคือเก่าเมื่อวานนี้ อ่ะเมื่อนี้ก็เปลี่ยนเป็นหกสิบแปด ให้มันสิ้นปากไว้พี่น้องมาเปลี่ยนพศแล้วเนาะ กะมาลุ้นมาส้มเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาหากินหาอยากน้ำทงไฮ่ทงนาคือเก่าล่ะ อยู่แถวหน้าแม่เตยเนาะสิพาโศกหอยน้ำคางสาสิโศกสิมานบ่มื้อนี้ หอยก็หายากแล้วล่ะพี่น้อง มันแห้งมันแล้งก็น้ำลดน้ำบกกะหาไปเรื่อยๆถือกหมองเพิ่นกะได้หลายเนาะ ถือกหมองบ่มีก็บ่มีเด้อพี่น้องบักหอยเขาไงก็ได้เนาะเอามาลุ้นเบิ่งว่าแม่เตยสิพาหมานบ่ในมื้อนี้ไปลุ้นกันเลยจ้ามื้อนี้ นะสิโศกสิมานบ่ล่ะพี่น้องเอา คือกอกแกก โอ้หอยตาย จุดแรกกะ เอา ใส่ละพี่น้องเอา ว่าแต่บ่แม่น จุดแรกกะ อยู่หน้าแม่เตยใส่ถุงมือก่อนพี่น้อง ดินเหนียวแห้ง มือสาหน้าแม่เตยเอาตัวนี้ก็แม่น เอานี่ก็แม่นพี่น้อง เอ้าอุ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆใส่ใหญ่เลยบัดนี้ พูนกองกันอยู่บัดนี้ เอาว่าแต่สิบ่มาน ในสาหน้าแม่เตยเด้อบัดนี้น้ำกำลังบก นี่อีกหน่วย นะคันมองเพิ่นอยู่ อยู่เพิ่นก็อยู่นำกัน อันนี้ก็แม่น หอยเชอรี่น้อย อ้าวนี่ก็แม่น สองหน่วยเลยนี่อุ้ยใส่ใหญ่ๆเลย จัมโบ้ พอเตยรับหน้าที่ ตัดหญ้ามักพริกพี่น้องมื้อนี้ เน่าตัวนี้ เอ้า ปลาบักพริกหกแห้งให้พ่อเตยตัด หญ้าบักพริกก่อนมื้อนี้ แม่เตยพาหากินหาอยาก เลาะทงไฮ่ทงนาท่า หอยจูบหอยขมพี่น้องเขาไง เอ้า เอามีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยบัดนี้ นี่สิยับกล้องให้พี่น้องเบิ่ง นี่หน่วยเพิ่นพี่น้องนี่ สวยๆเลยนี่ สองหน่วย เหี่ยงกัน เอ้าพี่กะแมน หน่วยบักใหญ่เลย หอยหอยหอยเข้าไง เอ้ายังมีอีกพี่น้อง เอาในขาตั้งกล้องบาดนี้ สองหน่วยพุ่นน่ะ แต่หน่วยใหญ่ๆ เอ้า เมื่อวานก็พาพี่พาน้องขึ้นเที่ยว ภูหินด่างเลาะเฮ็ดบดเฮ็ดขอนบ่มีเลยให้พ่อเตยพาขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง บ่เคยขึ้นไปฮอดจักเทื่อ แต่ว่าก็สวยงามพี่น้องสวยงาม แม่เตยก็ได้ยินแต่ชื่อขึ้นบ่ทันฮอดกำลังขึ้นฮอดวานนี่ สวยงามอีหลีพี่น้องภูหินด่าง แนมเห็นประเทศเพื่อนบ้านโอ้ย สัวสิได้เด้อพี่น้องคันหม้องเพิ่นบ่มีก็บ่มีเด้ หอย หม้องเพิ่นเป็นอยู่ เป็นหมู่เป็นกลุ่ม ก็ได้เร็วหมานเร็ว อืม อืม หน่วยงามๆ หือ แปลกเลยนี่หน่วยใหญ่ๆเลย ใส่ใหญ่ๆ เน่า อืม ปกแป๊กอีกหน่วยหนึ่ง ใหญ่ๆ โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อพี่น้อง อีกหน่วย จัมโบ้จัมโบ้เลย ขอบคุณเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอุดหนุนแม่เตย ขอบคุณเพิ่นหลายๆ โซก ได้เมื่อมื้อนั้นเพิ่นก็เอานำเบิด ขอบคุณมากๆ อืม กอกแกก หน่วยใหญ่ๆยับกล้องพี่น้องยับกล้อง หน่วยใหญ่ๆสวยๆนี่ เน่าพี่น้องตัวนี้ อืม ก็แก๊กหน่วยใหญ่ๆอีกแล้วคุณน่ะ นี่อยู่นำกัน น้ำบกน้ำลดก็ซับไปเรื่อย หาไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย หอยเขาไงเน่า หมดพี่น้อง ในนี่ยับหมองไหม เอามาลุ้นเบิ่งพี่น้อง หินหินหินเอา ตัวนี้บักหอย ยังอยู่สาแม่เตยอยู่สิได้หน่อยได้หลายส่ำใด หอยอยู่ในสาพี่น้องน้ำบกน้ำลด หอยจูบหอยขมหน่วยใหญ่ๆ ห่างพี่น้องเห็นห่างๆว่าแต่บ่แม่นหน่วยบักหอย นี่ ก็เก็บ แม่นบ่ล่ะหินหิน เอาเขียดเขียด อืมห่างแห้งเลยนี่ มองละหน่วย อีกหน่วยหนึ่ง หักหน่วยจัมโบ้พุ่น หน่วยใหญ่แห้ง เอาอีกหน่วยหนึ่ง รุ่นจัมโบ้ อีกหน่วย มันแต่ไซจัมโบ้เลย อยู่เทิงพี่บ่พี่น้อง อ่ะสิยับกล้องก่อน ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ หน่วยใหญ่ ห่างอยู่ของหน่วยใหญ่ ยับกล่องมาสิมานบ่ละบัด ไปเรื่อยๆนะ ยับกล่องมาบ่เห็นสมบัติ อีกหน่วย สวยๆเลย คือบ่เห็นล่ะพี่น้องบัดนี้ ยับกล่องมาไกลบ่เห็นสำบัดนี้ อยากอายกล่องละบ่บ่หอยก็ได้ โอ้ย เงียบกริบเลยพี่น้องบัดนี้ เบิ่งเบิ่งหอยเพิ่นเตรียมโตเขาไงพี่น้อง เป็นดำๆเลยหักหน่วยบ่ใหญ่ ใส่บ่ใหญ่แม่นหมดเลยพี่น้อง เตรียมโตเขาไงแล้วเนาะ หาหม่องเขาไง หมุนต้มดุดต้มเลยพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นสิบ่มีพี่น้องนั่นนี่อ้าวมีคือเก่าพุ่นน่ะ แต่ว่าก็หน่วยบ่ใหญ่ แต่เพิ่นเป็นบักหอยไงยังได้ก็อ้วนคือเก่า อืม เป็นก้อนอยู่พี่น้อง หอยหอย อืมแม่นเบิดเด้อนี่ คันหม้องเพิ่นอยู่ อยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่ ถืกหม้องเพิ่นอยู่พี่น้อง อืมเป็นก้อนเลย <laughs> ปาด บาดแต่สิ บ่หมานหมานเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเบิ่งแหน่ หม้องถืกหม้องเพิ่นอยู่ อืม ขอกเหล็กไปใส่เนาะ หินบ่ อืม เน่า สองหน่วย สองหน่วย บัดสิมานบ่ยากพี่น้อง อืมบักหลายหน่วยหนึ่ง หน่วยหน่อย อ๋อเบิ่งแถวนี่พี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ้าวหน่วยใหญ่ๆเลยตัวนี้ จัมโบ้ตัวนี้ ถือมองเพิ่นอยู่ก็โอ้ยม่วนม่วนพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่จัมโบ้ เน่า หน่วยเน่าก็มีหน่วยดีก็มี สองหน่วย เอ้าเขียดไปแล้ว อืม บัดสิหมานก็บ่ยากพี่น้องคันถืกหม้องเพิ่น เน่า เน่าหมดเลยที่ทึ่ง เน่าหลายแห้งพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้ ดินแห้งเริ่มแห้งเริ่มเน่าแล้ว เอากล้วยมาน้องให้พี่น้องมัน เอาไม้ที่สองเลย น้ำบกน้ำบก ไว้ข้างๆ ลงไปไงน้อง อืมสับเลย เสียงแบบมันเขาแจ๊ะบาทเดียว ลงไร อืมตัวใหญ่จริง ใส่งาม บรรยากาศคือเหมือนคือฝนสิตกกันน่ะ ได้ไม้เติบแล้วพี่น้องลูกกลัวนะ นี่หลายพี่น้องเมื่อน้อยแห้ง หน่วยบ่ปานใด ใส่หน่อยทิ้งลงน้ำน้ำเป็นตาย หาหอยพี่น้องหาหอยไปเรื่อยๆลุ้นกันไปยาวๆ
ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ สิบมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้มาสรุปคลิปอยู่ป่าบักพริกแม่เตยเองเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้ไม้หักทับมันพี่น้องไม้หักทับโอ้ย เสียดายบักพริกพี่น้องไม้หักใส่ กำลังเป็นหมากพี่น้องกำลังเป็นหมาก สวยๆเลยพอเตยไปติดเครื่องโคดทางนั้นแล้ว กำลังเป็นหมาก ราคาจักสิจังใดล่ะพี่น้องปีนี้ มื้อนี้แม่เตยก็โศกหอยพี่น้องโศกหอย ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่เนาะในมื้อนี้ มีแต่หอยจูบหอยขมงามๆได้ครึ่งกระตาพี่น้องหน่วยใหญ่ๆงามๆเลย มีแต่หลุนจัมโบ้เลย ถือว่าผ่านอยู่พี่น้องได้ครึ่งกระตาเลยบักใหญ่ประมาณ มาสองเกือบสามโลอยู่ดอกพี่น้องนี่ เกือบสามกิโลอยู่ถือว่าหมานว่าผ่านอยู่เนาะ ในมื้อนี้ ก็ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาวอาทุกหม่องบ่อนเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ พ่อเต้ยก็รับหน้าที่ตัดหญ้านำร่องบักพริกแหละพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ตัดโดนเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาหอยนำ พริกกำลังเป็นหมากพี่น้องพริกกำลังงามๆเลย กำลังคือสวยหญ้าเต็มในร่องก็เลยให้พ่อเต้ยตัด ตัดหญ้าให้งัวนำเพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมีหลายพี่น้อง กะ เอาหญ้าในร่องบักพริกนี่ล่ะให้งัวพี่น้อง มื้ออื่นกะพบพ้อกันใหม่พี่น้องพบพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้กะขอสวัสดีค่ะ